สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาหาหอยเสียบกัน <laughs> สวัสดีทุกคนครับ FC ทั้ง ฝ่ายไทยและก็ฝ่ายสปป.ลาวที่ว่าติดตามรับชมกันอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังลงทะเลไม่ได้ คือว่าคลื่นมันยังเดิงอยู่คลื่นยังตบหาดอยู่คลื่นยังใหญ่อยู่แล้วก็น้ำเชี่ยวด้วย วันนี้ก็ว่าจะลงแล้วแต่ว่ามาดูคลื่นแล้วก็มันก็คลื่นมันเดิงอ่ะเขาเรียกคลื่นเดิงบ้านผมเรียกคลื่นเดิง คือว่ามันยังตบหาดอยู่แล้วก็มันก็ปลาก็ยังไม่ค่อยเข้าด้วย ก็จะพาท่านผู้ชมมาหาหอยเสียบสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะเดี๋ยวลองดู <laughs> เพราะมันก็หายากอยู่เพราะว่าช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันขึ้นเยอะ เดี๋ยวลองดูท่านผู้ชมว่าจะมีตัวเปล่าไม่รู้ว่าจะได้สักกี่ตัวถ้าว่าได้เยอะก็เอาไปผัดเผ็ดผัดชาได้ ดูท่านผู้ชม นี่ หอยเสียบ ต้องเอาตีน น้ำมันจะขึ้นเร็ว น้ำจะขึ้นไวมาก เนี่ยเราต้องรอจังหวะเพราะว่าขึ้นลงอ่ะ เราเอาตีนฟักนี้หอยมันจะขึ้นมา หอยมันขึ้น เราต้องเอาตีน ฟักตรงนี้ น้ำขึ้นมาถ้าว่าเราเก็บไม่ทันมันจะไปตามน้ำหมด ไวมากเลย จะเอายากมาก บางทีก็มีเยอะครับบางทีที่เดียวก็มีเยอะเลย บางที่มันก็มีห่างๆตัว เนี่ยคลื่นมันจะขึ้นมาวันนี้มันจะเก็บยากหน่อยนึง เนี่ยท่านผู้ชม นี่ยังตัวเล็กไปหน่อยตัวเล็กไป เพราะว่าตัวใหญ่มันนี่มันก็มีหมดบางทีก็เก็บไม่ทัน คลื่นเขาจะดึงลงไป โอ้ยเปียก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  คลื่นยังใหญ่อยู่เลย ผู้ชมดูคลื่นดิคลื่นยังใหญ่อยู่เลย โอ้ลูกนี้โอ้ย เล่นสไลเดอร์ได้ถ้ามีกระดานโต้คลื่นนะเล่นได้ มองไม่ค่อยทันเพราะว่าเวลาคลื่นเข้ามาแรง เขาจะอยู่ในทรายครับอยู่ในทรายอยู่ลึกประมาณนัก ค่านิ้วชี้อะนิ้วชี้ เราก็ต้องหาที่ที่ว่าเขามีอยู่กันเยอะๆ วันนี้ไม่มี มองไม่ค่อยทันนะมันคลื่นมันก็จะดึงลงไปเร็วไง ดึงลงไปเร็วคลื่น เดี๋ยวดู ขุดให้ท่านผู้ชมดูสัก 2-3 ตัว ต้องรอจังหวะคลื่นอ่ะ ปุ๊บปุ๊บมองเห็นอยู่เมื่อกี้เอาไปแล้ว หลุดไปแล้วไปกับคลื่น เนี่ยเวลาคลื่นมาแรงๆอ่ะมันเขาจะเวลามันขึ้นมามันจะลงไปเร็ว มันก็เป็นบางปีบางปีก็หนาบางปีก็ไม่หนา ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลงไปเก็บสักพักก่อนเดี๋ยวว่าได้ขนาดไหนค่อยมาถ่ายให้ดู <laughs> เพราะคลื่นมันแรงเนี่ยกล้องเปียกหมดแล้วต้องเอากล้องมาเก็บก่อนเพราะว่าบางทีมันมาบางลูกมันคลื่นจะใหญ่ เดี๋ยวกล้องมาเก็บก่อน ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ <laughs> เก็บหอยเสียบเนี่ยมาได้แค่นี้มองเห็นมองยากหน่อยมันย้อนแสง เนี่ยประมาณนี้ได้สักถ้วยเล็กๆได้ถ้าผัดพริกกะเพราอ่ะ ผัดชา พริกกะเพราต้องไปแช่น้ำให้เขาคายทรายออกก่อน พอถ้าว่าหามันก็ได้เยอะครับแต่ว่ามันร้อน แดดร้อนมากเลยวันนี้ ก็อากาศชายทะเลก็คลื่นก็มันไม่จัดอะแต่ว่ามันเดิงยังวางอวนไม่ได้ ปลาก็ยังไม่น่าจะเข้าหรอกแต่ชายทะเลสวยดีถ้าว่ามาเล่นน้ำถ้าว่าคนใหญ่ๆก็เล่นได้ครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าเด็กๆลงไม่ได้ครับเพราะว่าไอ หาดทรายมันจะชันแล้วก็ เวลาคลื่นมันตบหาดแล้วมันจะดึงกลับลงไปมันจะดึงลงไปไม่ได้อันตรายมากเลย แต่ว่าคนว่ายน้ำเป็นก็ได้อยู่แต่ว่าเด็กๆก็อย่าลงดีกว่านะครับเพราะว่ามันอันตราย เพราะว่าพอหลุดลงไปแล้วเนี่ยขาจะแตะ พื้นทรายไม่ถึงแล้วเดี๋ยวก็มัน ทำให้สำลักน้ำหรือว่า มันเป็นมากกว่าอย่างอื่นก็ได้เราอย่าไปลงเล่นครับถ้าว่าคลื่นไม่เงียบอ่ะ พอคลื่นมันตบหาดปุ๊บแล้วมันจะดึงกลับน้ำข้างล่างเขาจะดึงกลับนะน้ำข้างบนเขาจะตบขึ้นมัน จะม้วนตัวเราอะคือว่ามันจะดึงข้างล่างแต่ข้างบนอะมันจะผลักให้เราล้มลงไป คนใหญ่ก็ถ้าว่าไม่เก่งน้ำก็อย่าลงนะครับเพราะว่ามัน อย่าไปไว้ใจดีกว่าของในน้ำคนเราไม่แน่นอนอันตรายได้งั้นเนี่ยเพราะว่ามัน อย่าถือว่าเก่งนะครับในน้ำปลาก็ยังตายเลย โอเคนะครับเอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้พอสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกัน